อ่ามาครับสวัสดีครับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่สิบสามกรกฎาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้มวยไทยเจ็ดสี ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับเวลาบ่ายสองครึ่ง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นรายการที่เรียกว่า น่าสนใจน่าดูน่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับอ่าเปิดหัวคู่แรกทัพหลวงกับทางด้านของพรนำโชค เห็นไหมเปิดมาแพงๆทั้งนั้นเลยคู่เปิดหัวทุกวันนี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงปักปุง นะครับ เปิดราคาเนี้ยผมบอกว่าแพงนะทัพหลวงกับทางด้านของพรนำโชคเนี่ยเคยต่อยกันมาแล้ว เมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีวันนั้น คู่เนี้ยอายุเท่ากัน คือสิบเก้าปี รูปร่างได้กันเลยนะรูปร่างได้กันเลยไฟที่ผ่านมาต่อยกันแบบดุเดือดมาก ทางด้านทัพหลวง เก่าเกมกระดูกดี มันจะได้ตรงที่สีเสื้อ หน้าเสือแล้วเคยชนะมา ทัพหลวงมวยขวา เตะขาต่อยหมัด มีศอกสลับทัพหลวงนะครับมวยขวาเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับไฟที่แล้วเนี่ยได้หมัดกับศอก ไฟที่แล้วได้หมัดกับศอกนะได้หมัดกับศอก ต่อยกันดุเดือดอย่างที่ผมบอกไปอะคู่นี้หมัดกับเข่าศอกกับเข่านะครับพรนำโชคสภูมิพัฒน์ที่เดียวกับขุนเข่าตังเมพรเสน่ห์ นะพรพิทักษ์พรนำโชคเนี่ยของพี่พรของสารวัตรพรของพี่ชายผมเนี่ยมีพรนำหน้าทุกตัวเพราะว่าแกชื่อสมพร มวยขวาท้าดวลเดินชนเดินขวา ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับมวยขวาท้าดวลชวนทะเลาะเดินชนเดินขวาปอดใหญ่ปลายแรงแต่ว่าฟังที่ผ่านมาเดินเข้าไปไปเจอหมัดกับเจอศอกพอจะเกาะเจอศอก เจอหมัดเดินเข้าไปเจอหมัด แล้วก็ หน้าเสือเป็นรองเขาด้วยหน้าเสือเป็นรองด้วยนะครับทางด้านของพรนำโชคที่ผ่านมาเจ็ดไฟยังไม่ชนะใครเลยมีเสมออยู่ไฟเดียวนึงแพ้หก นะพรนำโชค ต้องฝ่าดงหมัดดงศอกเข้าไปเพื่อที่จะ เกาะในเพื่อที่จะดื้อในนะครับ พรนำโชคมีทรงเดียวเท่านั้น ก็คือเข่านะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าได้ลุ้น นะได้ลุ้น เปิดมาราคานี้ลองได้ ลองได้ลองมานะครับแล้วเดี๋ยวหาจังหวะแต่งเอา อย่าเพิ่งไปต่อ อย่าเพิ่งไปต่อนะอย่าเพิ่งไปต่อนะครับอย่าเพิ่งไปต่อนะถามว่าชอบใครชอบทับหลวงนั่นแหละ แต่ว่าดูที่ราคาด้วยนะครับ คู่ที่สอง ก้องโนว่ามาแล้วก้องภพ วอสุขสันต์โชติบางแสนแชมป์มวยรอบปูนเสือ ซึ่งไม่ได้ต่อยที่ช่องเจ็ดสีนานเป็นปีแล้วหนึ่งปีกับหกเดือนไม่ได้ต่อยที่ช่องเจ็ดสีเลย นะวันนี้กลับมาช่องเจ็ดสี นี่อดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือตอนนี้มาอยู่บางแสนไฟขับเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของบางแสนไฟขับเรียบร้อยแล้วแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ ฟอร์มดาวลงมามวยขวาวุธครบนะครับมวยเข่าแข็งแรงนะครับมวยเข่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มีศอกสลับทางด้านก้องภพเนี่ย ดื้อดีหัวใจได้ เป็นมวยที่อ่อนนอกและแข็งในนะครับเป็นมวยที่อ่อนนอกแข็งในวันนี้ต่อยกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงซึ่งจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายซ้ายแรงแทงเจ็บซ้ายแรงแทงเจ็บมากทางด้านก้องฟ้านะครับอ่าแล้วศอกนี่อันตราย ศอกอันตรายก้องฟ้าล่าสุดเนี่ย ผมเห็นก็ต่อยที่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 เวทีมวยสยามน้อยอ่ะ น็อกไอ้ไข่มุกขาววันนั้นเตะ อือปลายคางหลับเลย เตะได้นับก่อนแล้วเตะปลายคางหลับเลยอาวุธมันแรงไง อาวุธมันแรงนะครับต้นต้นเนี่ย ต้นต้นเนี่ย กล้องโนว่าหรือว่ากล้องพบ ไม่ได้กินง่ายๆนะ กล้องพบเนี่ยต้องลุ้นปลายๆนะครับกล้องฟ้าเปิดมาราคาอย่างเงี้ยลองได้ ลองได้นะคู่นี้ได้เสียซื้อมาขายไปก็ได้ทำตัวเป็นพ่อค้าคู่หนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็หยกคีรีกับทางด้านของเพชรฤทธิ์ หยกคีรีเปิดมาเป็นรองทางด้านของเพชรฤทธิ์ หยกคีรีเมื่อเช้าแผลเดียวทำน้ำหนักเยอะลดเยอะ นะแล้วก็สามไฟที่ผ่านมาล่าสุดสะดุด แพ้มาสามไฟติดแล้วแพ้ฉลามดำแพ้เด่นสองไฟนะครับสะดุดสามไฟล่าสุด เด่นคีรี มวยเข่า ถ้าคู่ต่อสู้เดินเข้าไปนะต้นๆอยู่ข้างเชือกเนี้ยเป็นมวยเข่าแต่อยู่ข้างเชือกไม่เดิน ถ้าคู่ต่อสู้เดินมาหาเดี๋ยวมันล็อกพอมันล็อกได้เนี่ย มันกดอยู่ตีอยู่เลยแหละแต่เมื่อเช้าทำน้ำหนักเยอะ ลดนานด้วยนะในขณะที่เพชรฤทธิ์ พี เค เต็มตัวเต็มรูปแบบแล้วจัดเต็มระบบเลย ซ้อม พี เค นะจัดตามโปรแกรมเลย ตามโปรแกรมซ้อมหนักวันนี้ พี เค สองคนคือวันชัยน้อยกับเพชรฤทธิ์นะเปิดมาเพชรฤทธิ์เป็นต่อเพชรฤทธิ์ตอนนี้ แน่นเปี้ยเลยไปอยู่ พี เค นะครับสายผิวสมองดีลีลาเชิงชกฉลาด อย่าเกาะในอย่างเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้เพชรฤทธิ์ อย่าเกาะในอย่างเดียวเท่านั้นวันนี้เพชรฤทธิ์จังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายนอกได้เพชรฤทธิ์ต้องลุ้นที่วงใน เพชรฤทธิ์ต้องลุ้นที่วงในนะครับแล้วก็คู่เอกวันชัยน้อยกับทางด้านของเพชรสยาม เนี่ย สุดยอดจังหวะฝีมือของยุคนี้ วัดกันที่กึ๋น วัดกันที่สมองชิงจังหวะคู่นี้วันชัยน้อยพีเคแสนชัย เบ่งเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองจากหนึ่งร้อยสิบแปดขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองเลยต่อยกับเพชรสยาม เพชรสยามก็กลับมาคืนฟอร์มแล้วเพชรสยามก็กลับมาคืนฟอร์มคู่นี้ชิงจังหวะ คู่ขี้สูสีได้เสียนะครับแต่ผมชอบวันชัยน้อยเปิดมาวันชัยน้อยต่อสิบเอ็ดแปดก็ไม่ได้เปรียบนะลองได้ซื้อมาขายไปนะครับทำตัวเป็นพ่อค้าคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งชอบวันชัยน้อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ